ครับค่ะเต็มที่เลยครับ เสียงอะไรวะเดี๋ยวมันยุงตอมเนี่ย
เปิดเสียงให้เต็มที่ไปเลย
ก็แหละ
มาดูอะไร
เตรียม
มังคุดอะในโรบอก
เตรียมน้ำไว้เลยไหม ก่อนที่จะมาไงอ่ะ มึงกูควรเดิน
โอ้
เตรียมขวดไว้เลยเดี๋ยวมันยุงเต็มเลย
ที่ เร็วเร็วไม่หลอนครับ
อยู่ในห้องน้ำ
ไม่ครับ
อยู่
อือ อือเยี่ยวแตก
โอ้อะไรแบบ แชร์กันเลยนะ โอ้
ข้ามครับข้ามเลยครับ
สมองกูเริ่มตามไปสมองกูเริ่มเป็นแบบไอเดียแล้วอ่ะตอนเนี้ย
รู้สึกด่านนี้คุณ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่เนี่ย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 พวกมึงตาบอดก็มันอยู่เนี่ย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นใครเลย อยู่ไหน
ซิกมาแมนไง ไอเดียไอเดียไอเดียซิกมาไอเดียซิกมา ร่างกายซิกมาแมน
โหลโหลอยู่ไหนอยู่ไหน
ซิกมาแมน
มันบอกนับถอยหลัง20 วิอ่ะ
ซิกมาแมน กูเคยกูมีอะไรจะสงสัยว่า
เนี่ย เนี่ยมากกว่าศพอ่ะ
เออกูมี ไม่มึงเนี่ยกูมีอะไรสงสัยทำไม
อะไรเนี่ยเอ้ยเสียวเสียวเสียว
ร่างกาย เลโก้จังวะ ร่างกายเขาเป็นคนของพวกกูเลโก้อะ
เดี๋ยว
ร่างกายเขาเป็นคนของกูเลโก้
อะไรอ่ะ อะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เมื่อกี้ไง
เอ้ย โคตรหลอนเลย เฮ้ย คืออะไร เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย อะไรอะ ดูหน้าชัน ชันโคตรใจเกเร
ไม่มีไม่มี มึงเชื่อใจกูเชื่อใจกูไม่มี
แน่ใจ อยู่ไหนกันมองไม่เห็น
เฮ้ย
อะไรอะเมื่อกี้
เดี๋ยวรอก่อน
แล้วกูด้วย
เอ้ย
มันไม่ได้ที่ทำไมมันผ่านหน้าเราอะ มีอีกที่คุ้นเคย
จริงด้วย <laughs> เราเห็นตูดเตอร์
ก่อนเลย กูวิ่งก่อนได้เปรียบไปแล้วนะไอ้ควาย
คุ้นเคย
ก่อนได้เปรียบไปแล้ว
เสียงอะไรไม่รู้ ไปเรื่องอะไร
ประตู รอด้วย แล้วเรากูว่า
ตามเตอร์ไปครับ
ไปแล้วกู
ไปด้วย
ไปแล้วไป
ไอเตอร์
ไม่ได้ฟิวมาเล่นบ้านตายดิไปแล้ว
มัน ไม่ใช่ต้องหลบก่อนเหรอ
ทำไมฉันกลัวแล้วขั้น
ในหมู่บ้านเล็กๆมีสองพี่น้อง กำพร้า พี่สาวน้องสาวสองคนอาศัยอยู่ในความยากจน
กดข้าม
กดแล้วกดแล้ว
ข้างหลังใช่ไหม กดข้ามดิ
กดแล้วกดแล้ว
ใครจะนำไปก่อนใครจะนำไปก่อน
เตอร์ดิ
นั่นแหละเตอร์ชวน ผู้มีประสบการณ์นำไปก่อนเลยเตอร์ชวนไปเลย ไปด้วย ก็เดินกลับไปตามกูได้ปะเดินกลับไปตามกูได้ปะ
ไปพร้อมกันนะอย่าค้าง
เดินกลับไปตามกูได้ปะ ใจอย่าแบบไม่เชื่อ
ไปไป
ไอ้บุญมึงออกมาบุญเออสวยแล้วเนี่ยแหละ เชื่อใจ
เสียวเสียวจัดเอ้ย
เอ๊ะ ใครออกไปได้กูให้ Robux
ไม่เอา
ให้ Robux
ยอมเติมเอง
ไป
ปิดประตู
ใครออกไปได้ ใครไปได้กูให้ Robux ให้ Robux เลย
ไอ้ไม่มี Robux ไม่ใช่เหรอ
เออไม่มี Robux ไม่ใช่หรอใครไม่มี Robux กูให้เลยกูให้เลยใครอยากได้ Robux กูให้เลย
ปิดประตูแล้ว
ไปไอเดียนำหน้าไอเดียนำหน้ากูสัญญาว่ากูจะเดินตามไป
สัญญาเพื่อน
นำหน้าเดียนำหน้ากูสัญญาว่ากูจะ นำหน้าดิเดียนำหน้าไอเดียไปดิ
เฮ้ยเราได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
มึงแค่เดินออกไปแค่เนี้ยมึงแค่เดินออกไปแค่เนี้ยมึงอย่ากลัวอะไรกัน
มันน่ากลัว อะไรวะแวบวะ อะไรแวบแวบวะ
ไปดิ
ไปดิ กลัวอะไรไม่มีอะไรหรอก
ขวานเอาเทียนจากไหนอะ
เอา
มึงไปก่อนเลย
ใครหลุดออกจากกลุ่มอะเทียนหลุดไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเทียน
เทียนออกกลุ่มไปแล้ว
หลุด
ไปไม่ต้องไปแล้วครับไม่ต้องไปอยู่ในห้องนี้อย่างเดียว
ไม่ได้เดี๋ยวตีเชื่อ
ไปแล้ว
เอ้ยมึงออกไปเลยมึงออกไปดิเทียนออกไปเลยกูสัญญาว่าจะตามไป
เออมาเร็วมาเร็ว ปิดประตู ใครกล้าปิดประตูดิ
ก็ไม่ปิดดิ
เอามาไปไหนวะ
Backroom ไง backroom backroom
เดี๋ยวไม่ได้
ใครก็ได้ออกไปก่อนใครได้ใครออกไปได้กูให้
เฮ้ย
Robux
กี่ออกไปกี่วิ
เปิดประตูให้
พี่แก้ว
เดี๋ยวกูอยากขี้แตกอยู่แล้วเพื่อน
แมว แป๊บเดียว
กูอยากขี้แตกอยู่แล้ว ลุ้นขี้แตกแล้วเนี่ย เร็ว มาเร็วๆกูขอร้อง
แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนะ
ไปเร็ว
แก้ว
งั้นหนูไปนั่งเล่นข้างนอก
ทำไข่ดาวให้แม่ด้วยขอแบบไข่ดาว
ไม่เอา
ไข่ดาวผมนะทำไข่ดาวให้แม่ด้วย เปิดใหม่ดิเปิดใหม่เลยเปิดใหม่
พิซซ่า พิซซ่านี่
เอ้ยมาเร็ว
กูเป็น Robux 3 อาทิตย์ กูเติมให้เลย300 บาทใครกล้าออกไปกูเติมให้เลย300
ไม่เอามันกลัวจริง
เราจอดที่กว่านี้
เองก็ได้
เราต้องกลับมาที่กว่านี้
กูเติมให้ 700 กูเติมให้700 บาทกูเติมให้เลย700 บาท
ไม่เอา1,000
มันบิดเชื่อป่ะทุกคนมัน
บิดคมคม เข้าไปแล้ว ไป
ถ้า1,000เดี๋ยวออกไปเลย
จัดไปมึงออกไปเลย
มันไหนเลย
ออกไปพร้อมกัน
ออกไปพร้อมกันตายด้วยกันนี่แหละตายด้วยกันไปด้วยกัน
เดินพร้อมกันนับเลยนะนับเลยเดินพร้อมกัน
สามเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมคมคมเหลี่ยมชนเหลี่ยม
หนึ่ง สอง เก้าไปดิ
ไปดิ เหลี่ยมเหลี่ยมอีกแล้ว นี่ เอาใครโดนนะ ใครตาย
ไป
ไปรับเราหน่อย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยจีหลุดไอ้เหี้ยหลุด
เอามารับเราหน่อย รับเราหน่อยไปรับตรงนี้ เจอกันที่คอนโด ไปเจอกันที่คอนโด
อยู่ไหนกัน
ไม่รู้เดี๋ยวนี้เดินไปห้องเดิมมันตามที่
ไปแล้วเข้าไปก่อนแล้วคนแรกไปแล้ว
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้หาหนูพิษสักทีอ่ะเราจะได้เอาหนูไปชุบ
ฝากกล่อง
กับน้ำยาพิษอ่ะ
ที่ชาร์จแบต
มึงก็ออกไปเลย
เร็ว ขวัญออกไปดิ
คืออะไร
ไม่เอาก็ออกไปพร้อมกันดิ
เอ้ยเทียนเร็วๆเทียน
ไม่ออกไปไป
เทียน
ทำไมอ่ะ
เทียนตาย เฮ้ยเฮ้ยหลอน
ทำไมอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยพร้อมวิ่งป่ะ เอาจริงเอาดีๆไม่จริงนัง
รอบนี้กูเอาจริง
เอาดีๆไม่จริงนัง
โชว์รอนะคะโชว์เอ๋ออะ
โอ้
พร้อมกัน
ออกไปใครก็ได้ออกไป
เอาดีๆไม่จริงนังเร็วๆ
เอาก็ค่อยมายืนเรียงกันดิหนึ่งสองสามออกไปเลย
ไปไปไป กลัว
ไปมันต้องไป เร็วเร็วดิ
ใครมันชวนวะ
ก็ไปดิ ก็ไปพร้อมกันเตอร์คนแรก
เลยควัน เอาได้จัดไปกูไปก่อนละ
ไปด้วย ไปไปไป
ตาย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
มึง ไปเลย
เอา พร้อมกันนะสาม เอาเยอะ
ไหน
สาม สองหนึ่งไป
ตอนรับทำไมนะ
ทำด้วยหรอมัน
ทำเลย ไหนอะ
เตอร์เตอร์เตอร์เราเจอหนูเตอร์เราหยิบหมูมา
เอาหนูไปชุบมันนั้นอะ
ฮะ
ยาพิษ
เลิก
เอาปะ
ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ไอเทียนเจอหนู
ตามมาตามมาตามมาแล้วกันนะตามมาแล้วกันนะ
พาเราไปหน่อย ไปตลาด
เปิดประตูเปิดประตู
ไม่เปิด ฉันเปิดเองเปิดเองดิ หนีแล้วหนีแล้วหนึ่งหนีแล้วหนึ่ง น่ากลัวจัดเลยมันอยู่ด้านข้างเนี่ย
มึงจะแอบซ่อนกูอะไรเยอะแยะวะ มึงก็อยู่ที่ตรงนั้นดิแล้วมึงตายเลยนะเว้ยถ้ามึงไปอยู่ที่ตรงนั้นอะตายเลย
ไปไปไป
อายไหน
เดินไป
ใครใจกล้าพาเราไปส่งหนูบ้าง
คนเนี่ย
ทำไมมันเข้ามาได้อะ
มึงลองตายดูดิ ได้ผีไม่ติด ผมหายไปแล้ว
ตามมาตามมาตามมา
ได้
เออ
พร้อมนะ
ก็ได้นำกูนำไปแล้วกูนำแล้วใครก็ได้นำกูนำแล้ว
พร้อมพร้อม ไม่ต้องพร้อมก่อนไม่ต้องพร้อมก็ได้
พร้อมกันแหละถามไม่อยากตายดิ
เปิดก่อนเปิดก่อน
กูนำแล้วมึงอะไปเทียนมึงไปเลยมึงไปเลยกูนำแล้วกูนำแล้วไปดิไปดิ
มันมา เอา
ไปเรียน
ไป ไป
เอาดีๆไม่จริงนัง
ออกไปกี่ได้ ออกเกมก่อนได้เปรียบ
อยู่ไหนกันน่ากลัว
สนใจเล่นบทอื่นไหมสนใจเล่นบทอื่นไหมเล่นบทอื่นถ้า
ไม่เอาเราจะเล่นโหมดนี้ จะดีที่สุด
อยู่ไหนกันน่ากลัว
เอาบท
มึงรอกูด้วย
มึงก็อยู่กับ
อยู่ห้องไหนบอกนะ
แล้วอยู่ไหนกันน่ะ
มีใครสนใจเล่นแบบอื่นไหมกูหลอน
มึงกูไม่รู้
ตกใจดิ
สนใจเล่นแบบอื่นไหม
ไม่
ไม่อะหนุกดี
ไหว เปิดเพลงเป็นเทนบ้างเลยแล้วกัน
เปิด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 
เปิดได้ไม่ต้องตัวแปดโยเพลงรักมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้
เปิด ดังๆด้วยนะเปิดให้เพื่อนด้วย
ใจเลยเอ๊ะขอกูไม่ไหวแล้ว
ทำไมพี่ไอซ์ออกเกมแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวเนี่ย
ไปเพื่อนพร้อมไหม
เอ้ยเอาเกม
พร้อมไหมเพื่อน
เอาเกมใหม่ดีกว่า ก่อนเอาเกมใหม่ดิ ไม่เอาเกมนี้กูเปิดเพลงเป็นเทนแล้วเพื่อน
เอ้ยเรายังกลัวอยู่เลยกลัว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 
ยังหาที่เลย
แล้วไอซ์อยู่ไหนนี่
อยู่ที่ล็อบบี้
อ้าว
อ้าว
หรือว่าเราจะไปเริ่มใหม่วะ
เดี๋ยวกูเปิด พอใจยัง พอใจยังพอใจยัง พอใจแล้วไปพอใจแล้ว
ไปเล่นเกมอื่นได้แล้วเล่นเกมอื่น
ไปหนึ่ง สอง เอาไหม พอใจแล้ว
ไป
ไปด้วยเพื่อน
กูจะไหนอ่ะ กูเจอหมูเด้งกูเจอหมูเด้ง เปิดได้ยินคนแรกเลยเมื่อกี้
ได้อยู่
กูบิดคนแรกเลยเมื่อกี้
ได้อยู่
แล้วใครรู้ว่า
ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ได้อยู่
ขวัญเจอหมู เนี่ย ขวัญฉันเจอหมูเด้ง
บิดคนแรก
ไปไปไปเทียน
บิดก่อน
ขวัญเจอหมูเด้ง เหรอ
กูไม่สลดบิดอีก
ใช่ ไม่โดดแล้วนี่พ่อ
ไปไป
กูจะแค่ส่งให้เพื่อนกูออกไปก่อน
ไอ้นี่ ปิดประตูปิดประตูปิดเก็บเทียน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 ขอร้องเก็บเทียนน่ากลัว
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยกูแสบคอมากเพื่อน
ปึ๊บ อ๋อมันเข้าไม่ได้ถ้ามีเชือกอะคือมันเข้าไม่ได้อะ
เออกูแสบคอมาก
ตั้งแต่ตอนตุยเมื่อกี้ก็แสบคอ
ไปเลยไปเลย
ไปทุกคน
กูออกเกมแล้วอ่ะกูออกเกมมาแล้วกูตกใจกูออกเกมด้วย
เอาดีๆไม่ติ๊งนัง
อ่ะออกไปแล้ว
เอ้ยมี
ไปเรียน
เอาออกแล้วออกด้วยครับออกด้วย
ใครสนใจเล่นแบบบิ๊กฟุตปะมีใครสนใจเล่นแบบ มีใครสนใจเล่นแบบบิ๊กฟุตปะ
ไปลองเล่นดูก่อนแบตเราเหลือ3% แล้วนะ
แบบบิ๊กฟุตอ่ะ
แบตเราเหลือ91เรายังพอทนได้ ยังพอทนได้
มีใครอยากเป็นบิ๊กฟุตป่ะจะเสกไอ้คนนั้นเป็นเลย
ชาร์จแบตป้าอยู่ไหน
กูเป็น
อยากเล่น
เลือก
บายครับไม่เล่นแล้วนะบาย
โอ้โหไม่มีใครอยากพูดเลยเหรอ
อยากเป็น
บายครับเจอกันใหม่
เมื่อกี้กูเห็น